อ่านักศึกษามาต่อรูปถัดมาหลังจากเราแบ่งเส้นตรงกันเรียบร้อยแล้ว นะครับเราแบ่งเส้นตรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโค้งเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาดูต่อแบ่งมุม นะครับ แบ่งมุม ในการรายกรณีที่เราแบ่งมุมเนี่ยนะครับบางครั้งหลักการเดียวกันระหว่างสองรูปนี้นะครับรูปถัดมาก็แบ่งมุม นะครับสามสิบแบ่งง่ายสิบห้าองศา นะครับสี่สิบห้าเริ่มเริ่มยากละ หกสิบ สามสิบแบ่งง่ายครับเพราะฉะนั้นในกรณีเดียวกันจากจากคลิปที่ผ่านมานะครับนะเราสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยบางแบ่งมุมเนี่ยมันมันแบ่งไม่ได้ มันแบ่งยาก นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมุมมาแล้วเราใช้วิธีการเขียนแบบต่อเนื่องเลยนะครับ นะครับต่อเนื่องเลยก็คือง่ายๆเลยเมื่อมีมุมอยู่จะเอียงไปทางไหนก็แล้วแต่นะลูกอันนี้คุณทำให้ดูคือมุมป้านกับมุม ตัวดีมุมแหลมและมุมป้านวิธีการทำง่ายๆลูกลูกกลางวงเวียนพอประมาณพอประมาณนะไม่ใช่เลยงานนะลูก ลูกกลางวงเวียนนะลูกจิ้มที่จุดมุม นี่จิ้มที่จุดมุมกลางพอประมาณลูกลูกก็เขียนส่วนโค้งลูก อันนี้มุมแหลม อันนี้มุมป้านกูทำทีเดียวสองรูปเลยนะจิ้มนะลูก นะครับจิ้มเลยเขียนส่วนโค้งลูกเต็มบางก็ทีนะครับเขียนส่วนโค้งเต็มบางนะครับ นะเขียนส่วนโค้งไปเกิดจุดตัดลูก เกิดจุดตัดที่สองเส้นนี้เกิดจุดตัดที่สองเส้นนี้ นะครับให้ใช้วงเวียนจิ้มต่อลูก เขียนส่วนโค้ง นะครับกะว่าอยู่ประมาณกึ่งกลางนี่แหละลูกเขียนส่วนโค้งด้านซ้ายเขียนส่วนโค้งด้าน ขวาอ่า ย้ายมาคุณทำพร้อมกันสองรูปเลยนะ เขียนส่วนโค้ง อันนี้ไม่พอละ เป็นมุมป้านลูกก็จับให้มันกว้างขึ้นลูกได้นะครับเขียนส่วนโค้งด้านขวา นะครับ เขียนส่วนโค้งด้านขวานะเขียนส่วนโค้งด้านซ้ายลูกเกิดจุดตัดนะครับทั้งสองจุดนะครับขออนุญาตใช้สองนิ้วชี้เมื่อเกิดจุดตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกก็ ไม้บรรทัดทาบขีดได้แล้วลูกกึ่งกลาง เรียบร้อยลูก นะเรียบร้อยนะนะครับเรียบร้อยนะครับอ่า ขีดไปเลยเข้มเลยลูกเข้มเลยอ่านี่งานหนึ่งงาน นะครับต่อมาไม้บรรทัดทาบ นะครับไม้บรรทัดทาบนะครับหนึ่งงาน อ่า แค่นี้เอง เรียบร้อยลูกสี่กระบวนการนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับงานวันนี้ งานชิ้นที่หนึ่ง ลูกขีดเลยระยะเท่าไหร่ก็ได้ลูกขีดเส้นตรงมาหนึ่งเส้น ส่วนโค้งมาหนึ่งเส้นนะครับแบ่งมุมมาไม่ต้องวัดลูกจับจับขีดจับขีดเลย นะครับด้วยเส้นเข้มนะครับเส้นเข้มนะเส้นเข้มเนี่ยการเขียนดินสอคือจับตั้งเก้าสิบองศานะครับปากของขีด เห็นนะเห็นน้ำหนักนะเส้นเต็มหนักลูกเต็มหนักเพราะฉะนั้นเส้นพวกนี้ นะครับเส้นพวกนี้เป็นเต็มหนานะลูกเต็มหนานะ เส้นงานเสร็จเป็นเต็มหนานะลูกอ่าโทษทีลบไปแล้วเสร็จเป็นงานเต็มหนานี่เต็มหนานะลูกส่วนเต็มบางจับเหมือนเราเขียนดินสอปกติลูกอันนี้เราใช้ดินสออันเดียวนะลูกเต็มบางลูกลูกจับเอียงประมาณสี่สิบห้าองศาขีดลูก สังเกตนะน้ำหนักสองเส้นจะไม่เท่ากัน อันเนี้ยน้ำหนักจะ ศูนย์จุดห้า มิลเพราะเต็มหน้าดินสอ อันเนี้ยประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ลูก ไม่ใช่เขียนซ้ำอย่างนี้นะลูกเขียนซ้ำมันจะกว้างขึ้นเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะทำสี่งานนี้นะครับส่งครูเหมือนเดิมลูก ถ่ายรูปงานทำนะครับถ่ายรูปนะอย่างอย่างที่ครูแจ้งแล้วส่งใน ไลน์ในโน้ตของตัวเองนะครับเนาะทำตามนี้นะครับขอบคุณครับ